ก็เดี๋ยวมาเช็คกันฮะ ลูกค้าบอกว่ามีอาการเบาดับครับ ก็เปิดสวิตช์กุญแจเลยครับ ลองสตาร์ทดูครับ นี่ครับลักษณะนี้ เครื่องมันเดินเบามาก แล้วก็ลูกค้าบอกพอเราจะบิดคันเร่งออก ก็จะดับแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับ แล้วก็จะดับตอนที่เราบิดคันเร่ง นี่ครับ ก็จะดับลักษณะนี้ ก็เดี๋ยวมารื้อเช็คกันครับว่าเกิดจากอะไรครับ ก็ให้เรามาถอดฝาครอบตรงนี้ครับ มีน็อตสองตัวตรงนี้ ฝั่งจานไฟนี่ครับ เนี่ยเป็นฝาครอบลักษณะนี้ ก็ออกเพื่อจะมาดูตรงนี้ครับ ตัวปรับสกรูเรือนเร่งเนี่ยครับ จะมีตัวปรับสกรูเรือนเร่งอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับผม ก็เดี๋ยวลองไขออกมาดูนะครับว่ามี ฝุ่นอะไรเกาะติดเยอะไหมนะครับข้างใน ก็มาเช็คก่อนครับ บางทีถ้ารถเจอฝุ่นเยอะๆวิ่งทางฝุ่นเยอะๆก็จะมีฝุ่นมาเกาะอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราใช้ลมเป่าหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองตั้ง สกรูตัวนี้ดูนะครับ ก็ก่อนที่จะใช้ลมเป่าให้ใช้นี่ครับโซนิกน้ำยาโซนิกนะครับ ฉีดเข้าไปใน รูหน่อยครับรูที่ เนี่ยก็เอาครับ ก็เดี๋ยวลองใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวลองตั้งเดินเบากันดูนะครับ ว่า จะหายไหมนะครับ ไขเข้าให้สุดครับ ให้สุดนะครับ แล้วก็คลายออกรอบครึ่งถึง2รอบครับประมาณนี้คลายออก ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน2รอบครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ แล้ว เราจะมาลองปรับตั้งดูครับว่า จะปรับตั้งให้มันหาย เบาดับได้ไหมนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับ ก็ยังเบาอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองตั้งครับไขออกทีละนิดทีละนิดนะครับ เครื่องเริ่มเร่งขึ้นมาแล้วครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองบิดคันเร่งดูครับว่าจะดับไหมแบบเบาๆที่มันชอบดับก่อนหน้านี้ โอเคไม่ดับแล้วครับผม ก็วิธีตั้งเดินเบาของเวฟ125 LED นะครับ ตัว 2024 ครับ ก็ให้มาตั้งตรงนี้ครับ น็อตสกรูตรงนี้ครับ แล้วก็หาน้ำยาโซนิกฉีดล้างทำความสะอาดหน่อยแล้วก็เป่าด้วยลม แล้วก็ลองตั้งกันดูครับคลายน็อตเข้าออกดูครับ เดี๋ยวลองบิดคันเร่งแบบเมื่อกี้ดูนะครับ ว่าจะดับไหม เมื่อกี้เราบิดลักษณะนี้นะครับ ก็จะดับตอนนี้หายแล้วครับ นี่ครับ ไม่ดับแล้วครับ โอเค